ครับผมถังน้ำมัน ฝรั่งนะของฝรั่ง ออกมาก่อน
โอ้เขาใช้อย่างนี้เหรอ
ใช่ อืม ก็เทไปเลย
เหมือนหัวจ่ายในปั๊มเลยเนาะ
ใช่ แต่เทแรงไม่ได้นะเทแรงนี่ล้นไอ้หกนะ
อ๋อ
ก็ประมาณนี้
โอเคแล้วเก็บยังไงครับ
แล้วก็เหมือนเดิม หมุนออกมา แล้วก็ ใส่ เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ปิดซะ
โอ้โห
เรียบร้อยนะครับใช่ครับ
สะดวกสบายดีเนาะน้ำมันเลอะมือไหมเนี่ย
ไม่เลอะนะไม่มีเลย
โอ้โหสุดยอด
ไม่เลอะเลยไม่หนาด้วยนะแข็งแรง
เอาของไว้ดูหน่อยเอาของไว้ดูหน่อยเราเล่น
แข็งแรง อืม หัวแตกได้